สวัสดีค่ะ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ คลิปนี้นะคะมินก็ได้เดินทางมาที่สวนยางของลุงต้อมนะคะท่านผู้ชมเนาะจะพาท่านผู้ชมทุกท่านนะคะ มาติดตามเลขของลุงต้อมนะคะท่านผู้ชมน้องงวดเมื่อกี้นะคะ ก็โอ้โหถือว่ามาถูกหลักนะคะท่านผู้ชมมาหลักเจ็ดนะคะ แต่ว่าเสียดายนะคะลุงเอ่อลุงต้อมให้มาเป็นเจ็ดเก้าออกเจ็ดห้านะคะท่านผู้ชมแต่ว่ายังไงนะคะเลขปู่เจ๊กก็ถือว่ายังถูกอยู่ดี เพราะว่าวันนั้นนะคะมินได้ไปไหว้เอ่อนำผลไม้นะคะ ไปไหว้ที่ศาลอากงนะคะ แล้วก็ได้นำเอ่อได้ เอ่อพระนางน้อยนะคะ องค์นางน้อยเพิ่นไปสื่อสารกับอากงนะคะ ก็ปรากฏว่าอากงบอกว่าเลขอยู่ตรงที่แผ่นป้ายสี่เหลี่ยม แดงๆตรงนั้นนะคะ คือเจ็ดห้าเก้านะคะท่านผู้ชมถ้าใครได้ดูคลิปนั้น ก็น่าจะมีโชคลาภกันอยู่บ้างนะคะท่านผู้ชมแต่ว่าเอ่องวดนี้นะคะของลุงต้อมนะคะก็เอาไม่ใช่งวดนี้สิงวดเมื่อกี้นะคะ ของลุงต้อมก็ถือว่าเฉียดชิวนะคะเฉียดชิวเป็นเลขเจ็ดนะท่านผู้ชม <laughs> นะคะ แต่ไม่เป็นไรนะคะท่านผู้ชมวันนี้นะคะ เราก็จะพามาติดตามอีกครั้งหนึ่งกับลุงต้อมนะคะท่านผู้ชมมันก็เป็นเรื่องปกตินะคะ มีเข้าบ้างมีหลุดบ้างนะคะท่านผู้ชมเนาะเพราะว่ามันเป็นเลขความฝันนะคะ เลขความฝันไม่ไม่ใช่แค่เลขความฝันหรอกท่านผู้ชม ความฝันเอ่ยสูตรเอ่ยนะคะไม่เป็นปกติมีเข้าก็ต้องมีหลุดนะคะ แต่ว่าของลุงต้อมเนี่ยก็เข้ามาหลายงวดแล้วนะท่านผู้ชม เข้ามาหลายงวดแล้วนะคะ ก็เพิ่งมาหลุด หลุดแค่ไม่กี่ครั้งเองนะคะท่านผู้ชมเนาะไม่เป็นไร เดี๋ยวเราก็จะไปติดตามพร้อมๆกันกับลุงต้อมกันเลยนะคะ
สวัสดีครับลุงต้อมสวัสดีครับ
กราบสวัสดีลุงต่อมค่ะ โอ้ยหงอยบางหัน หลุดไปเลยนะลุงต่อมเนาะแต่ว่าก็ ก็เขามานี่หลายงวดแล้วเนาะเพิ่งหลุดมากก็งวดงวดนี่แหละเนาะลุงต่อมเนาะ อ่างวดนี้ก็สิพามาติดตามมาสอบถามความฝันกับลุงต่อมเบิ่งอีกเทื่อหนึ่งนะคะ ว่างวดนี้เพิ่นสิมาว่าจั่งใดนะคะ หลังจากงวดเมื่อกี้เพิ่นมาบอกแต่เจ็ดเก้าห้าเก้าก็บ่ว่าเนาะเออบ่ว่าแต่เจ็ดเก้าห้าเก้าก็บ่ให้
เจ็ดเก้าเนาะเก้าบ่ว่าให้เนาะ
เออแต่บ่เป็นหยังนะคะก็เป็นความฝันนะคะ มีลุ้นมีเขาเป็นเรื่องปกตินะคะเนาะ
ก็คล้ายๆว่าบ่ว่าจะเป็นลุงต้อมหรือนาคน้อยนี่เพิ่นก็สื่อสารคล้ายๆกันอยู่แล้วครับท่านผู้ชม บางครั้งลุงต้อมอาจจะคิดว่าเออนาคน้อยเพิ่นได้มาแล้วเจ็ดห้าเก้าเพิ่นก็เลยบอกว่าสามตัวจังซี่ก็ได้เนาะครับท่านผู้ชมเนาะก็ได้ให้แต่ประมาณนั้น
อืม อืม
ก็มีเจ็ดมีเก้าจังซี่นะครับท่านผู้ชมเนาะ เอามื้อนี้ ปู่เจกมาหาหรือยัง
มาแล้ว มาแต่หัวค่ำ
เอา
ไปแต่หัว
บ่ก็ได้ยินข่าวว่าบ่บ่บอกเพิ่นว่าเลขบ่ถูกบ่ ไม่มาหาดอกว่าซั่น
จุดธูปสองสามรอบจุดอยู่นี่ก็จุดจุดอยู่นั่นจุดบ่ต้องมาเด้อเพิ่นก็ไปแต่หัวค่ำเลย ก็ว่า
โอ้จุดจุดเที่ยวนี่บ่ให้ปู่เจกไปหาเพิ่นบ่
บ่ให้ไปบ่ให้ไปหาดอกไม้พร้อมดาวเรือง ไปห่างๆเด้อว่าให้บ่ถือก็บ่ต้องมาใกล้ดอกบ่ต้องมายุ่งว่าเนาะ
หัวไปว่าเพิ่นจังซั่นบ่ได้เด้ลุงต้อมบอกว่าเพิ่นให้ถือเด้
เออ เพิ่นก็ไปคือเก่าเนาะเพิ่นก็ว่า
เพิ่นให้ถืออยู่มื้อนั้นลุงต้อมก็ไปแม่นบ่ที่ไปไหว้นั่น
ไปอยู่เออ
แม่นเพิ่นก็ให้นาคน้อยอยู่แล้วก็คือเจ็ดห้าเก้า
เออ ก็ว่า มาคือเก่าล่ะเพิ่นว่า เพิ่นว่าเทื่อนี้ บ้าแล้วเดะเพิ่นว่าเลขบ้าเด้อปู่ก็บ้าคือกัน เจ้าของที่
บ้าแนวใดเอาคำว่าบ้า
อัน ต้องบ้านะเพราะว่าสิเอา สิมันคนบ้าให้เพิ่นว่า คนบ้าผู้สาวนะผู้สาวใดหากเป็นบ้า
เอา
อยู่ในตลาดสดเมืองทองกันทะลักนี่ล่ะ เอออยู่ในตลาดได้นอนทั้งแผงเลยได้กินเหล้า
ไผสิไปเอาคนบ้า
ปู่เจ็กให้เอา
เอา
เพิ่นสิขอให้เอาคนบ้าขี้เหล้านำได้บ่บ่บ้าซื่อๆได้
อืมโอ้
เออ บ้ามีเงิน เพิ่นว่าบ้ามีเงินได้ บ่บ้าบ่มีเงินคนบ่บ้าบ่มีเงิน คนบ้ามีเงินก็ไปตาเอาเพิ่นว่า
อืม
ก็เพิ่นนอนอยู่ทั้งแผงเนาะผมก็ฟูกับเหล้าขวดน้อยกินเหล้า เอาเพิ่นนี่ซะเพิ่นว่าเพิ่นไปตลาดได แจ้งเลยได้มาพาไปตลาดพาไปหาผู้สาวให้ นี่นะผู้สาว นี่แหละเพิ่นว่าตัวจริงนะเพิ่นว่า แนมเราเห็นจังไดคนบ้าคักๆเพิ่นว่านะ
หัวฟูๆนี่ล่ะ
หัวฟูอีหลีฟูกระเจิงเมา เหี่ยวละไดหนังเหี่ยวเลย อุ้ยบ่แม่นเก่าสิบเก้าหรือบ่สูว่าเนาะ
เดี๋ยวอาจารย์แม่ลูกต่อมบ่แอบไปกับลุงต่อมบ่รู้จักว่าหัวบ่ฟู
เนาะบ่แน่ได้เนาะ
ครับเพิ่นว่าบางหัน
เออผมฟูนอนนี่นี่แผงตลาดตลาดใดในตลาดใด เพิ่นก็พาไปตลาด อุ้ยว่าหาให้ก็คือใครแน่คนก็บ้าอยู่แล้วหาคนบ้าให้
อืม
ต้องเอาจังซี่ละเพิ่นว่า
โอ้ครับ
เออ หายหลายเพิ่นว่าจมหลาย ให้มันแล้วเพิ่นว่า
ค่ะ
โอ้ยบ้าบ่พอกินเหล้าอีกมันขี้เหล้าอีกได้เพิ่นว่า อ้ยผู้ขาสิเหลือบ่อันผู้ขาก็บ้าอยู่แล้วนะเพราะว่านั่นล่ะสิเศร้าเพิ่นว่า
อืมุ
บ้ามีเงิน
โอ้ยบอก บอกมาจากหัวเนาะ
เพิ่นว่าขอเงินแน่เพิ่นว่าข่อยว่าซื้อเหล้ากินข่อยว่าเพิ่นก็จกให้ห้าสิบบาท
อืม
อิหยังสิห้าสิบดุดันแต่ก็ว่า มึงลองขออีกมันให้อีกได้เพิ่นว่าบัดนี้ก็ขออีกเพิ่นก็จกมาให้หกสิบ
อืม
เออ หมดแล้วล่ะเพิ่นว่า
ครับ
เออ
โอ้ขอน้ำคนว่า
เออปู่เจ็กขอให้
อืม
เออ เอาซาเพิ่นว่าอันสิมันให้ดอกมันมีเงินได้เพิ่นว่า เห็นบ่ไม่จกให้ห้าสิบบาท บ่พอข้าวมันจกให้อีกหกสิบเพิ่นว่านะ มีแต่แบ่งซาวล่ะ โอ้ยมีแต่แบ่งซาวว่าเนาะมีแต่แบ่งเก่าๆอุ้ยงักกะเงินเพิ่นว่า เออกะเงินคนบ้าขอคนดีบ่ได้เด้เพิ่นว่า คนดีบ่มีก็มีได้เพิ่นว่าเอ้าจังซี่ล่ะ ว่า ก็
ปู่เจ๊กไปหาอยู่ไส
ก็ไปหาอยู่เฮือน
อยู่เฮือนคือเก่าบ่
ไปหาอยู่เฮือนเขาก็พาไปตลาดเด้ไปหาผู้สาวอยู่กันตลาด
โอ้ไปหาอยู่เฮือนแล้วพาลุงต้อมไปตลาดไปหาผู้สาวอยู่กันทะลัก
ตลาด เออปันปันไปเบิ่งโทรทัศน์อยู่หัน ก็ให้คู่หนึงน่ะกอดกัน
อืม
เออแล้วก็เพิ่นก็กอดไปสาบ่นี่ดอกจังให้เพิ่นว่าบ่แนมดอกเฮ็ดหยังก็เฮ็ดดอกผัวเมียปกติเรื่องธรรมชาติเพิ่นว่า
อืม
บัดนี้บางสิหันหลังให้เพิ่นหันหลังให้คู่นั่นเพิ่นก็เอาขานี่ล่ะไปกดโทรทัศน์เบิ่งโทรทัศน์อยู่เฮือนน่ะ
ครับ
เอาเท้าเอาขาเอาตีนนี่แหล้วเนาะ
เอาตีนนี่ล่ะเพิ่นไปกดกึกเออ
ปึ๊บอ๋อ
เออโอ้ยคือจังให้แต่พ่อใหญ่นี่มือบ่ว่างเพิ่นว่า
โอ
กดไปส่องได้ล่ะลุงต้อม
้
ฮะช่องสามสิบเอ็ด
โอ้สองสามสิบเอ็ด
เออ
สองสามสี่เนาะ
อัน อันเขาประกวดร้องเพลงไอดอลน่ะนะ
เออ
เออเขาประกวดร้องเพลงเพิ่นสิเบิ่งเขาประกวดร้องเพลงแปดคนสุดท้ายเพิ่นว่า
โอ้
เออ
เอาเอาบ่ให้ฟังมาอีกเนี่ยเป็นหยังเพิ่นให้ผัวกับเมียเขาเจ้ามากอดให้เบิ่ง
เออ เพิ่นว่าให้กอดให้ก้ำเพิ่นว่า
กำอีหยัง
โอ้ยเขาก็ก้ำนมเขาเนาะเมียเขาแต่ถ้าเขาไม่ได้ถอดไอ้หยังดอกปกติเขาก็หันมากอดจังซี่นะ
โอ้กำนุ่ม โอ้
เออ
แต่ว่าเป็นผัวกับเมียกัน
ผัวเมียเขาเรื่องธรรมชาติ
แต่เพิ่นแต่ผัวเพิ่นได้กำนุ่มเมียเพิ่นอยู่
เออแต่เพิ่นบ่ได้เปื่อยผ่าเปื่อยหยังดอกเพิ่นนอนนำกันเขาก็มา
เอ้า
มากอด
เดี๋ยวหนูขอเว้าแหน่เด้อค่ะลุงต้อม อันวังนั่งฟังก่อนที่ว่าสิสัมภาษณ์ลุงต้อมนั่งฟัง นึกว่าตัวเลขสิแบบว่าบ่มีหั้นนะนึกว่าจะ ตีหยังยากแปลหยังยากหั้นนะแบบบ่มีตัวเลขว่าใช้ เอฟ ซี เพิ่นแปลเอาเอง แต่ว่าพอนั่งฟังน่ะ มันก็มีเดะ
มีตัวขันมือกำนมนี่ถือว่ามีเด้
บ่แม่นบ่แม่นหนูบ่ได้ไปจับจูดหม้องนั้นเดะ
โอ้ ตรงใดไอ้มินว่าไอ้ว่าตัวใด
ไป
ขา
ตรงใด
หม้องหม้องใดนะลุงต้อม
เพิ่นยกเพิ่นยกขาสิได้ไปกดรีโมทใดโทรทัศน์ใด เพิ่นว่าเบิ่งเบิ่งช่องใดล่ะช่องช่องสามสิบเอ็ดช่องประกวดร้องเพลง
โอ
เออเขาประกวดลูกทุ่งไอดอลแปดคนสุดท้ายเพิ่นว่าเพิ่นอ
้
เออ
ยากเบิ่งตัวนี้
นี่หนูจับจูดตรงนี้
เออ
แล้วบ่รู้นะว่าไผคิดคือหนูบ่แต่ว่าในความคิดหนูหนูจับจูดหม้องนี้แล้วก็อ่าจูดอิหยังนะที่ว่า
ช่องวัน
เพิ่น
ประกวดลูกทุ่งไอดอลน่ะนะเดี๋ยว
บ่แม่นเพิ่นพี่บ่าวเพิ่นโจกเงินให้นะ
นี่นี่ช่วงอันนั้นอันช็อตแรกอ่ะนี่ช่วงช่วงแจ้งน่ะได้เพิ่นขอผู้สาวให้
ลุงต้อม เออ
เออนี่ ช็อตที่สองเนาะภาษาไทยเออ
เออช็อตที่
แม่น
เออรอบสองช็อตสอง
สอง
ช็อตแรกนะผู้สาวกอดกันเขานอนเบิ่งโทรทัศน์อยู่เฮือนเอาขากด
เออ
อืม
โทรทัศน์
โอ้ก่อนก่อนจะพาลุงต่อมไปหาผู้สาววันษา
นั่นล่ะบัดนี้พออันนี้แล้วแล้วเพิ่นจังไปหาผู้สาวไปกันทะลัก
อืม ครับ
เออหาผู้สาวให้หาพี่บ้าให้
อ่า
เออ
แต่ว่าในความคิดหนูนะหนูก็สิจับจูดหม้องนี้แหละแต่ว่ายังจะบ่ขอแปลเพราะว่ายังยังบ่ค่อยมั่นใจเนาะก็เลยว่าเดี๋ยวจะให้ เอฟ ซี เพิ่นนะคะลองให้ เอฟ ซี เพิ่นไผที่เขามาฟังแล้วก็ลองมาแปลมาตีเอาเบิ่งก่อน
เพิ่นว่า ปูปูสีบ้าให้เบิ่งเธอนี่พาเจ้าของพี่บ้า ผู้สาวก็เอาพี่บ้าให้
อืม โอ
ค่ะ
เพราะว่า
้
สามคนนี่ปู่กับสีบ้าพ่อน้องแพรกับบ้าผู้สาวเพิ่นก็หาคนบ้าให้ สามคนนี่คือคือบ้า
อืมค่ะ
หาแต่บ้าบ้ากับบ้าปู่กับบ้าปู่พาบ้า
อ่า เออ
เออ
อืม
ต้องบ้าเพิ่นว่าบ่บ้าบ่ได้ ต้องบ้า แล้วก็คนบ้าก็ต้องเอาให้ได้ปู่เอาให้เท่ได้
อืม บ้าสุดๆเลยบ่ลุงต้อม
เอ้าปู่ต้องบ้าเพิ่นว่า
แสดงว่างวดนี้ลุงต่อมพระได้มีตัวเลขให้แม่นบ่
บ่
ให้ เอฟ ซี เพิ่นแปลเองเนาะตามที่เว้ามาก็อาจจะ
ครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นต้องไปอีกอยู่แล้วล่ะเพิ่นบ่อยู่ดอกขั้นตอนเพราะว่าเมื่อเมื่อวานเราก็มาอันนี้อีกใดเพราะว่าบ่ฝันใด
อืม
เพราะว่าเพราะว่าผมเสียงเลขสองห้าศูนย์เจ็ดเก้า
อืม
คือมิดเลย
มีดเลยแม่นบ่
คือมิดเลย แล้วเราเบิ่งทีล่ะนะ
นะคนขี้ลูก
เห็นบ่
คน
เรา
อีกแล้วครับท่านผู้ชม
คิงลุก
เสื่อง เราเสื่องคือกัน เราว่าคือ
อืม
คือเราว่าท่าน คือให้นะ คือ
แล้วบ่ได้ให้
คือว่าท่านเต็มใจให้น่ะนะ
เพราะว่าเต็มใจให้
เออ ให้อยู่ให้พังๆเพราะว่า ลง เจ็ดอันเก้าเจ็ดผมนั่งนำหนักหน่อยเห็นคือกันนะผมบ่เว้าเออ
ค่ะ
อืม
เห็นคือกันเพราะเพิ่นนั่งสมาธิคือกัน
อืมแต่ว่ามันตัวเดียวกันก็เลยบ่เว้า
เพราะว่าเออพอโตเดียวกันผมก็บ่เว้าออกมาว่าปล่อยให้หนักหน่อยนะให้มันนิ่งนะ
อืม
เพราะว่าเขาก็มาสัมผัสกับผมเอานิ้วมาแปะจับมือผมเนาะเพราะว่าหาแท้ละ
อืม
หัวกะเก้าเพราะว่าเพิ่นมาเก้าหัวเนาะเพิ่นมาลูบเออลูบหัวแต่ตีว่า
อ๋อ แม่น
เก้าแท้เก้าหาแท้ละคิดว่านะคิดอยู่แต่ผมบ่เว้าออกมาแต่ว่าผมก็นั่งสมาธิคือมัน
อื ม
ค่ะ
ส่งพลังใส่กันนะหากผมบ่เว้าคือปล่อยปล่อยให้หนักหน่อย
เพราะว่าเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันเขาก็เลยบ่อยากเว้าน่ะนะ
ครับมันก็โตโดยบ่อยากเว้าคือปล่อย
เออ
แต่ว่าโดยสรุปแล้วก็คืองวดนี้ต้นต้นวีคเนาะลุงต้อมเพิ่นมาส่ำนี้แม่นบ่
อืม เพิ่นมาสองล็อตแต่ว่ามันเล่นก็ต้องมาอีกจุดจังไดก็ต้องมา
อืมค่ะ
มาแห่งมาทีแห่งมาทีแต่ว่าเฮาเฮาสิจับประเด็นว่ามัน
โดยสรุปแล้วก็
คือเอาเนื้อๆว่าเฮาพยายามล็อกเราว่าเราสิไปจังใดบ่ต้องอันนี้ตัวเลขดอก
อ่ะ
ค่ะ
เบิ่งพฤติกรรมเราเฮ็ดหยัง
ค่ะ
แม่น
เออเบิ่งสังเกตเราเออทำนี่พอ
โดยสรุปก็ส่ำนี้เนาะลุงต้อมเนาะค่ะท่านผู้ชมก็คือโดยสรุปนะคะ
โอเค
จากที่มินนั่งฟังมานะคะ เป็นความฝันของลุงต้อมเนาะก็คืองวดนี้นะคะที่มินมาติดตามเป็นประจำงวดวันที่ สิบหก พฤศจิกายนนะคะ ช่วงนี้ก็อยู่ต้นวีคอยู่เนาะเป็นวันที่สองนะคะของเดือนพฤศจิพฤศจินะคะท่านผู้ชม แต่ว่าแอดมินฟังแล้วนะคะมินยังยังไม่ค่อยมั่นใจในความฝันของลุงต้อมสักเท่าไหร่นะคะ แต่ว่าก็แอบมีตัวเลขที่ชอบอยู่ในนั้นอยู่นะคะ แต่ว่าแอดมินจะไม่ตีนะคะงวดนี้ขอไม่แปลให้ ไม่ใช่ว่างวดนี้สิ ความฝันนี้แอดมินขอไม่แปลให้นะคะท่านผู้ชม อยากให้ท่านผู้ชมลองแปลกันมาก่อนดีกว่า เดี๋ยวจะลองอาฟังความคิดเห็นของท่านผู้ชมบ้างนะคะว่า หลังจากที่นั่งดูนั่งฟังของลุงต้อมแล้วเนี่ย สามารถแปลมาได้เป็นตัวไหนเนาะเพื่อที่ว่าจะได้เป็นแนวทางในคลิปต่อไปของลุงต้อมด้วยเนาะเพราะว่าอย่างที่มินบอกมินยังไม่ค่อยมั่นใจนะคะ แต่ว่าถ้า ถ้าให้จับจูดนะ ถ้าให้จับจุดจุดเป็นตัวเลขเอมินคิดว่าน่าจะเป็นช่วงกดโทรศัพท์เอ้ยกด กดโทรทัศน์กดรีโมทแล้วก็เป็นคนที่เพิ่นว่าเพิ่นเป็นพี่บ่าเพิ่นโจกเงินให้นะคะ อันนี้ก็คือโดยความคิดของมินนะคะ แต่ว่าก็คือสิยังบ่แปลให้นะคะเนาะสำหรับคลิปนี้นะคะไผที่มักเนาะแอดมินก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วก็ กดติดตามให้กับช่อง ไอ สตาร์ Channel ด้วยนะคะท่านผู้ชมสำหรับคลิปหน้านะคะ จะไปติดตามตัวเลขที่ไหนนะคะ ก็ฝากกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ